นิรันจันทร์อยู่นี่เอง
ฉันรอนายมาตั้ง2 ชั่วโมงแล้ว แล้วฉันก็โทรหานายตั้งหลายครั้ง ถ้านายจะมาสายก็น่าจะบอกฉันหน่อย
แล้วมันจะต่างกันตรงไหน ยังไงนายก็ต้องรอลูกค้าที่ร้านอยู่แล้ว พวกเขายังไม่มา แต่ฉันมานะ
ฟังนะชาดารี ถ้านายยังโกรธเรื่องที่ฉันเคยแกล้งนายสมัยที่อยู่วิทยาลัย นายก็เลยไม่ยอมช่วยฉันสักทีถ้างั้นก็บอกมา ฉันอาจจะเคยแกล้งนาย แต่เรื่องนั่นมันก็นานมาแล้ว นายลืมหรือเปล่าว่าฉันช่วยนายมาทั้งปี ฮะใครเคยให้เงินนายใช้กัน ฉันไง ฉันเลี้ยงข้าวนาย จ่ายค่ารถให้นาย แต่ถ้านายลืมไปหมดแล้ว งั้นก็ช่างเถอะ
นี่นิรันจันหยุดก่อนอะไรเพื่อนนายนี่ยังใจร้อนเหมือนเดิมเลยไหนๆนายก็เริ่มคุยกันเรื่องเงินฉันจะ ใช้หนี้ให้นายก็แล้วกันแต่บอกฉันหน่อย นายได้ถามลูกชายนายได้ยัง
หมายความว่ายังไง
เวลามันเปลี่ยนไปแล้วนิรันจันเด็กๆสมัยนี้ฟังหัวใจตัวเองไม่ใช่พ่อทำไมนายไม่ถามเขาว่าเขาอยากทำงานอะไร
ลูกๆฉันน่ะ ไม่เหมือนคนอื่นในโลก พวกเขาจะทำในสิ่งที่ ฉันขอให้พวกเขาทำ
แม่ครับ หวังว่าพ่อจะชอบทั้งหมดนี้นะ
เขาจะต้องฟังลูกแน่นอน เอานี่ไปป้อนเขาด้วยความรัก ลูกทำมันด้วยหัวใจ ฉะนั้นมันจะต้องจับใจเขา และเขาจะเข้าใจถึงพรสวรรค์ที่แท้จริงของลูก ไม่มีงานไหนที่จะดีไปกว่าการเป็นเชฟสำหรับลูก
ฉันรู้จักลูกทะลุปลุกโปร่งฉันเชื่อใจลูกมากกว่าเชื่อตัวเองซะอีก
วิเศษไปเลยถ้าเป็นแบบนั้นงานนี้ก็พร้อมสำหรับลูกชายนาย แต่ถ้าเขาไม่เห็นด้วยล่ะ
ยังไม่เชื่อฉันอีกเหรอ เอาละงั้นก็ไปบ้านกับฉัน ไปเจอไวยพจน์ด้วยตัวเอง นายถามเขาเองเลยก็ได้ แล้วนายจะรู้ชาดารีว่าแม่ตอนนี้ลูกๆฉัน ก็ไม่ฟังหัวใจของเขา แต่เป็นหัวใจของพ่อเขา
คุณคิดอะไรอยู่ ฉันจะบอกให้นะ เอกสารมันเกี่ยวกับทรัพย์สิน ถ้าพวกเขาให้พ่อเซ็นแล้วก็ คุณจะไม่ได้อะไรเลย ทุกอย่างจะตกเป็นของไวยภพกับศรียา ทำไมคุณต้องเจออะไรแบบนี้ เราต้องรู้ให้ได้ว่าพวกเขาวางแผนอะไรเอาไว้ ที่จริงสิ่งที่เราทำได้คือไปที่ห้องพวกเขาและอ่านเอกสารซะ ไปเถอะไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฮะมายา ไม่คิดเลยว่าคุณอ่าน นิยายมากเกินไปโถ่เอ้ยมายาผมรู้จักครอบครัวผมดีมากไม่มีใครคนไหนโกหกผมหรอกและเอกสารพวกนั้นจะเป็นอะไรก็ได้จริงไหมมันเป็นเรื่องใหญ่
ซองสีเขียวจะใส่อะไรได้มันต้องเป็นเอกสารทางกฎหมายโรหิตถ้าไม่เกี่ยวกับทรัพย์สินก็ต้องเป็นใบหย่าผู้หญิงคนนั้นติดอยู่กับไวยภพ ฉันเลยคิดว่าไม่น่าจะใช่ใบหย่าแล้วจะเป็นอะไรทรัพย์สินไง
มายา การดูละครมันทำให้คุณสร้างเรื่องไปเรื่อย โอเคคุณสงสัยใช่ไหมผมจะไม่ถามไวยภพตรงๆว่าเป็นเอกสารอะไรแล้วถ้าไวยภพลังเลที่จะบอกแล้วก็นะเราจะจัดการตามนั้นแต่ว่าตอนนี้ ขอร้องอย่าทำอะไรโง่ๆโอเคไหม
คุณสัญญาว่าจะถามไวยภพ
ผมสัญญาอยู่แล้ว มายา เดี๋ยวก่อนนะ ดูนี่สิมีบางอย่างในนี้
มีของขวัญให้ฉันเหรอ ขอบคุณนะ อะไรอยู่ข้างในเครื่องประดับเหรอ
ถ้ามันเป็นเครื่องประดับผมจะเปิดให้เหรอมันเป็นเซอร์ไพรส์ดูสิและได้โปรดมายาผมดื่มกาแฟกับคุณช่วงพักกลางวันผมต้องไปแล้ว
นี่คุณกินกลางวันกับดื่มกาแฟร้านแบบนี้เหรอ
คราวหน้าจะไปโรงแรม7 ดาว ตามสบายผมไปละ
พี่มายาหวัดดีค่ะ
อ้าวปริติเธอนั่นเอง
ฉันแอบได้ยินพี่เรื่องอะไรกัน เอกสารอะไรที่พูดถึงเหรอ
ฉันก็ไม่รู้ เราจะรู้ก็ต่อเมื่อโรหิตไปถามไวยภพ ยิ่งไปกว่านั้นฉันไม่ได้โลภทั้งเงินและทรัพย์สินหรอกนะ แต่พอฉันมีปัญหาเราไม่เคยได้ปรึกษาอะไรกันเลย สามีฉันไม่เคยได้รับเกียรติจากครอบครัว
ว่าแต่พี่คิดยังไงล่ะ คิดว่าไวยภพจะบอกพี่โรหิตไหมไวยภพจะต้องไม่บอกอะไรเขาอย่างแน่นอน พี่มายา ก็ไวยภพคนนี้ที่ร่วมมือกับศรียาทำให้พี่โรหิตจ่ายเงิน 11,000 เพื่องานเทศกาลพระแม่ลักษมีโดยหลอกเอาเงินเขา พี่มายาพี่โรหิตจะไม่ได้รู้อะไรแน่พี่จะต้องไปสืบด้วยตัวเอง
จริงด้วยสินะ
งานของไวยภพจะต้องมีความ มั่นคงมาก รู้อะไรไหมที่น่าขำผมทำทุกอย่างเพื่อช่วยให้เขาได้งานทำแต่พอถึงเวลา สาวิตาจะต้องขอบคุณพระองค์ก่อนใคร ความยุติธรรมของพระองค์ช่างยิ่งใหญ่เราต่างก็ทุ่มเทแต่พระองค์กลับได้คำชม พอมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับผม ผม ต้องอดทนกล้ำกลืนเอาไว้ มันอาจเป็นความผิดของผมแต่ผมเดาว่าพระองค์คงไม่อยู่ในสถานการณ์เช่นนี้พระองค์คงจะไม่ช่วยผม พระองค์เลือกคนที่พระองค์ต้องการมอบความเมตตาให้ พระองค์จะใจดีกับบางคนในขณะที่พระองค์ทรมานอีกคน พระองค์ชอบเล่นเกมแบบนี้ใช่ไหม เอาเลย เล่นเลยขอลาละ อ๋อจริงสิคือ สาวิตาสาวกที่กระตือรือร้นที่สุดจะมาแสดงความขอบคุณต่อพระองค์เธอจะมาเอ่ยนามพระองค์ มันแปลกดีนะ ในโลกนี้นะ ผู้คนมักจะพูดว่าเราควรเอ่ยนามพระเป็นเจ้า บางทีการทำแบบนี้ พระเป็นเจ้าอาจจะ เหลือแค่ชื่อของพระองค์ก็ได้ มันช่างเปล่าประโยชน์ พระแม่ลักษมีจงเจริญพระแม่พระองค์รู้สึกขุ่นเคืองกับคำพูดของเขาไหมอย่าไปสนคำพูดของเขาเลยพระแม่เขาพูดจาเลอะเทอะแต่มโนธรรมของเขาชัดแจ้งนะพระแม่ ผมทำงานกับเขามาหลายปีนะพระแม่ผมรู้จักเขาได้โปรดยกโทษให้เขาด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเขาคือสามีของสาวกของพระแม่ พระแม่อย่าเก็บคำพูดของเขามาใส่ใจเลย พระแม่ ยกโทษให้เขาจะได้ไหม
พี่มายาเอกสารต้องอยู่ในห้องนี้แหละพี่ต้องดูให้ดี
ฉันจะดูเดี๋ยวนี้
ดูให้ดีๆให้ไวเลย
ทำอยู่นี่ไง
เร็วๆสิพี่มายา
มาแล้ว ไม่พบ
ไวพบ
พ่อของลูกมาแล้ว
อ๋อนี่ไว้พบ <laughs> เอ่ม
คุณกลับมาแล้ว
ไม่ช่างเถอะจำเพื่อนผมได้ไหมชาวดารี่เราเคยเรียนวิทยาลัย เขาจะมาหาเน่ะจะเตรียมของอร่อยไว้ให้เขาหน่อยนะ ไว้พบ
ครับ
ไปที่ห้องหน่อย
แม่ครับพ่อไปแล้วเขาให้ผมไปที่ห้องอะแล้วเรื่อง
แล้วไงล่ะ เขาเรียกคุณเข้าไปในห้อง ยกอาหารไปด้วยเลยสิ จำไว้ไว้พบมั่นใจไม่ต้องประมาทอาหารจะช่วยโน้มน้าวใจเขาได้ 90% ที่เหลืออีก 10% จะเป็นเวทมนต์ของคุณ โอเคไหม ไม่ต้องกังวลหรอก เขาจะต้องเห็นด้วยที่คุณจะเป็นเชฟ
ชัยชนะเป็นของลูก
ไม่เอาหน้าแม่พูดอะไรอะ ผมไม่ได้ไปลบสักหน่อยอะไม่ให้พรอะไรกับผมก็ได้นะครับ
จริงด้วย
นี่พอขอพรพอได้แล้วอันนี้ เรารีบไปซะ ไปเลย ขอให้โชคดีเขาเห็นด้วยแน่
ไปเร็ว พระแม่ พระแม่ลักษมี พระแม่ พระแม่ พระแม่ลักษมี
พระแม่ทำไมพระองค์ไม่ตอบรับคำเรียกของสาวกพระองค์ พระแม่ยังโกรธในคำพูดของสามีเธออยู่ใช่ไหม
ไม่รู้เก็บไว้ที่ไหน
พี่มายา ฉันว่าพี่ต้องให้ฉันวางแผนแล้วแหละ
เธอจะทำอะไร
บ้าเอ้ยโธ่ เร็วช่วยฉันที
เธอจะทำให้เราเดือดร้อนนะ
ฉันหาเอง
มาแล้วค่ะแม่
ปริติกลับไปก่อนกลับไปไปสิ
นี่ กระเป๋าฉัน โอ้ย โอ๊ย
พี่มาทำอะไรที่นี่
เออ คือเน็ตในห้องฉันมันมีปัญหาน่ะฉันก็เลยเข้ามาใช้ห้องเธอ
ไม่เป็นไร แล้วโทรศัพท์พี่ล่ะ
ให้ตายหลายวันนี้ฉันปั้มๆเป๋อๆฉันมานี่เพราะสัญญาณเน็ตแต่ว่าฉันดันลืมโทรศัพท์เอาไว้ในห้องน่ะ
ค่ะพี่
พี่มายา มัวรออะไรอยู่ล่ะ สียาไปแล้วหาเอกสารสิ
คราวนี้ต้องไม่พลาดเดี๋ยวเข้ามาในห้อง เดี๋ยวฉันหาเอง
เจอไหม
เจอแล้ว
เอกสารเกี่ยวกับทรัพย์สินไหม
ไม่ใช่ดูสิ ฉันสงสัยโดยไม่มีเหตุผลนี่เป็นแบบฟอร์มโรงเรียนสอนทำอาหาร
โรงเรียนสอนทำอาหาร
ใช่ดูสิ มีชื่อใบพบอยู่ด้วย
ขอดูหน่อย
พวกเขาคงอยากให้พ่อเซ็นชื่อให้ ฉันค่อยโล่งอกหน่อย ฉันกลัวโดยไม่มีเหตุผล คิดว่าพวกเขาสองคนวางแผนจะฮุบบ้าน โล่งอกไปทีที่ไม่ใช่
ฉันว่ามีคนอยู่ตรงประตู พี่ไปดูเร็ว เออ นี่พี่มายา ทีนี้พี่ต้องใจเย็นๆ สามีความรักทรัพย์สินทุกอย่างอยู่ครบถ้วน แต่พี่เกือบทำแขนฉันหัก ฉันต้องไปแล้ว
ใช่ไปเถอะ
<laughs> เออ
พ่อครับ อาหารนี่ ผมทำอาหารมาให้ ดูเหมือนพ่อจะไม่ได้ยินฉันนะเนี่ย โอ้ยโล่งอก ฉันจะบอกพ่อว่าฉันทำอาหารเอง พ่อครับ
อ๋อ อ๋อนี่ ไว้พบ อ่า <laughs> บางครั้งฉันก็ดูแกด้วยความโกรธแกไม่ถือนะไว้พบ
ไม่ครับพ่อ ไม่เลยสักนิด ถ้าพ่อไม่ดุแล้วใครจะดุล่ะ
ฉันรู้ว่าแกไม่เคยถือสาคำพูดของฉันและที่ฉันดูก็เพื่อให้แกดีขึ้นจริงไหม จะมีคนมาหาแกนะ ฉันคุยเรื่องงานให้แก นี่เอ๊ะทั้งหมดเนี่ยฉันซื้อมาให้แกนะ กระเป๋านี่สมัยนี้กระเป๋าแบบนี้เขาฮิตกันมากเลยนะ ฉันซื้อให้แก และนี่ก็เสื้อผ้า ดูสิชุดนี้นะเสื้อและกางเกง และเนคไทดูสิเนคไทนี่ เนคไทนี่แกใส่เหมาะมากไว้พบ ใส่แล้วดูดีมากนึกแล้วเชียวเสื้อผ้าทั้งหมดแกจะต้องใส่แล้วดูดีมาก ความฝันของฉันคือ เห็นแกใส่เสื้อผ้าพวกนี้ แกรู้ถึงความฝันของฉันใช่ไหม ช่างเถอะอันนี้
แม่คะเขามัวทำอะไร ไว้พบจะทำพังไหมคะเนี่ยพ่อจะโกรธเขาหรือเปล่า
เธอมองโลกในแง่ร้ายจังแต่เขายินดีหลังจากกินอาหารฝีมือไวยภพแล้วกอดเขาแทนล่ะ
อย่าหลอกตัวเองเลยค่ะแม่ ฉันรู้ว่าแม่ก็ตื่นเต้นกับเรื่องนี้
ฉันบอกเรื่องนี้กับเธอแล้ว ว่าไวยภพไม่ควรเข้าไป
นี่แต่มันความคิดแม่นะคะ
ความคิดฉันแค่จะเตรียมอาหารป้อนอาหารพ่อเป็นความคิดเธอ
เหรอคะ งั้นจะให้ใครป้อนเขาคะแม่เหรอ ใครกันที่อยากเป็นเชฟ
ฉันเป็นเชฟให้ครอบครัวนี้มา30 ปีแล้ว
ช่างมันเถอะคะฉันจะทำอะไรให้ดู นี่คือหมวกของเชฟ ไวยพบต้องใส่เหมาะมากนะคะ
ไวยพบจะต้องใส่ชุดเชฟเหมาะมาก
ไวยพบนี่มันอะไร
พ่อ ซื้อของพวกนี้ให้ผม เสื้อผ้าใหม่ สำหรับงานออฟฟิศ
ออฟฟิศ
ครับ เขาคุยกับบางคนเพื่อหางานให้ผม เขาบอกงานผมได้รับการยืนยันแล้ว
แล้วคุณพูดว่าไง
ผมก็ ขอบคุณ ที่มีน้ำใจคิดถึงผม
ลูกพูดอะไรออกไปแล้วอาหารที่ลูกทำ
ผมไม่ได้เอาให้เขา ผมไม่ได้ป้อนเขา เขาดีใจมากที่ผมได้งานซึ่งผม จะทำลายความสุขเขาไม่ได้ ผมพูดว่าครับ แล้วก็เงียบไปเลย ผมไม่ได้เอาอาหารให้เขา
แต่ไวยพบความฝันของคุณที่จะเป็นเชฟ
ฝันเหรอสียา พ่อเองก็มีความฝัน ที่จะเห็นผมทำงานออฟฟิศ และถ้าหากฝันของผมเป็นจริง ความฝันของเขาก็จะแตกสลาย ไม่ครับแม่ผม จะทำตามที่พ่อขอ พ่ออยากให้ผมทำงานผูกเนคไทใช่ไหม ผมจะทำครับ อย่างน้อยผมก็ทำเพื่อพ่อ จริงไหมครับ ทีนี้ ทั้งสองคนต้องให้กำลังใจผม ลูกชายอีกคนของครอบครัวได้งานทำแล้ว
จะทำไงดีคะแม่
เจ็บปวดเหลือทน